ไม่กิน มันบ่มี
นะ
มาพี่ลูกจะไป
หวานหวานนะครับ คุยกับแจ่วบอง คุยกับแจ่วบองยายตึง
แกมาตาสองสิ่งนี่มันจะกัด
อื้อหือ
ลองจะกัดแม่
แซ่บมากนี่เนาะครับผม
แต่มันมีแม่เฮ็ดจั่งใดก็สิไปนั่งตาย มันมื้อแลงสิได้เข้าคุก
ผมไปแล้วมอง
ว่ามันมีเลือดบาดนี่ หัวเลยหัวสิเฮ็ด มันคือว่า
ที่อยู่ป่า
เดี๋ยวสิจัง
อื้อหือแรงดีครับ
มันสิบอกว่า อืม เรื่องมันกันมันไม่ได้หัว
อื้อหือหอมอย่างนี้
เสียงแรง มันสอนกับลูก มันกัน เรื่องใช้กันค่ะมันเรื่อง
ตอนเนื้อร้านผู้ใดเนี่ย
นี่หอย ใส่เลยมันก่อนหลายก่อน
ลองผัดกะเพราครับผม หืมหอม เป็นความติดมันครับผมเนื้อครับ อื้อหือ ข้าวเหนียวหอมขึ้น
แต่มันมีติดเหนียวจะกินติดเหนียวเด้อติดเหนียวจะกิน เอาน่ะติดต้อง
มันแซ่บครับ กินไปก่อนจังทีหลัง แจกบองราคาแบบนี้
โอ้ ตกฮอดเที่ยงคืนน้ำออกแป๊บ
แล้วจังหวัดแจ้ง
ปักโรย
คนตะบอีสานจังหวัด
อื้อหือ คือออมหนังงัวเลย
เดี๋ยวเหี้ยเพิ่นนี่
อื้อหือ มาก